ตอนนี้มีอารมณ์แบบ ไม่มีอารมณ์ดูละ ไม่มีอารมณ์ตอบคำถามละ เราจะมาขายน้ำส้มกันดีกว่าเนาะ ดีไหม <laughs> วันนี้อาจารย์จะมาขายน้ำส้มแล้วนะ ก็โรงงานอาจารย์เนี่ย หน้าโรงงานเนี่ย หน้าโรงงานอาจารย์ปลาน้ำส้มคั้นสด หรือน้ำส้มคั้นสดปูปลา ผลิตและจำหน่ายน้ำส้มคั้นสดที่ผลิตจากส้มซันควิก ส้มแมนดาริน ส้มพันลายสายพันธุ์สุโขทัย หรือสายพันธุ์อะไรก็ได้ตามฤดูกาล <laughs> ต้องบอกอย่างนี้เพราะอาจารย์น่ะ โดนลูกค้าแบบคอมเมนต์มาแบบบางเจ้าเท่านั้นแหละ อย่างปีนี้ก็คือจะมีแค่ปีละนิดละหน่อย ปีละเจ้า ที่จะแบบเรื่องเยอะ <laughs> แต่ลูกค้าเก่าๆอาจารย์ก็ดีค่ะ ถ้าไม่ดีอาจารย์ก็อยู่ไม่ได้ขนาดนี้ ร้อนจังเลย และที่อาจารย์อยู่ได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าลูกค้าอาจารย์น่ะ ดี รักอาจารย์ดี แล้วก็อุดหนุนอาจารย์ตลอดเลย แล้วไม่เคยทอดทิ้งอาจารย์เลย แม้ว่าอาจารย์จะแบบว่าทำตัวน่ารักน่าเบื่อขนาดไหนก็ยังทนกับอารมณ์แปลกๆของอาจารย์อยู่ นี่คือลูกค้านะไม่ใช่ลูกน้อง ถ้าลูกน้องจะขนาดไหน <laughs> คืออยากโม้ไง อยากคุยอยากพูดไง ก็จะเล่าอ่ะ ก็คือน้ำส้มคั้นสดของอาจารย์นะขายดีจริงๆนะ อร่อยจริงๆนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกคนหรือว่าทุกคนเลยอาจจะเคยดื่มหรือไม่เคยดื่มลองมาดื่มหน้าร้านดูอ่ะ ลองมาดื่มดู แล้วก็ลองเอาไปติดตู้เย็นดู เอาไปขายก็ได้ ตอนนี้โรงงานอาจารย์ปลาเนี่ย ก็คือทำเป็น Delivery พูดง่ายๆคือส่งตามบ้านเหมือนยาคูเหมือนดัชมิล อยู่บริเวณใกล้ๆเนี่ย สั่งไม่กี่ขวดก็ปรี๊ดค่ะ ลูกน้องพร้อมวิ่งทุกสถานการณ์ฝนตกแค่ไหนก็สั่งได้ค่ะ เพราะในโรงงานนี้จะไม่มีเจ้าสาวที่กลัวฝน <laughs> นะคะ ฉะนั้นช่วยอุดหนุนอาจารย์ด้วยนะคะ เพราะว่าทำดีจริงๆ ถ้าจะแบบว่าบางคนก็จะแบบไม่รู้ล่ะ ปรับปรุงแบบสูตรดีมาก เลิศมาก แล้วก็ต้นทุนสูงมาก ถ้าไม่เชื่อเนี่ย ถามแบบว่าเจ๊ๆที่เขาขายส้มให้อาจารย์ได้นะ แพงเวอร์ค่ะ ด้วยเหตุผลที่แบบว่าเข้ามาในประเทศ มันเป็นส้มต่างประเทศ เอานำเข้ามาในประเทศยากมากมายเลย ส้มขาดฤดูกาลติดโควิดนู่นนั่นนี่ค่ะ โรงงานก็ต้องรองรับ แล้วมันก็จะเป็นประเด็น มันก็จะเป็นปัญหา ลูกค้าอาจารย์ก็จะโวยวาย โวยวายสารพัดเลย ซึ่งอาจารย์ก็เจอสารพัดนะ แปลกๆด้วยนะ ถามว่าแปลกแค่ไหน ก็แปลกแค่ที่แบบว่า อาจารย์เชื่อว่าโรงงานทุกโรงงานเวลาผลิตอะไรก็แล้วแต่มันจะมีมาตรฐานของเขาอยู่แล้วใช่ไหม เช่น มีการชั่งตวงวัดอยู่แล้วว่า รสชาติมันจะแบบว่าดีดขึ้นหรือ drop ลงมันไม่เท่าไหร่หรอกนะคะ แต่พอเกิดปัญหาขึ้นมา พอเราลงไปแก้ปัญหา แล้วไปแบบว่าเหมือนเคลียร์ให้ปัญหามันเคลียร์ มันกลับกลายเป็นประเด็นก็ได้ ดราม่าก็ได้ เพราะว่า สิ่งที่เขาต้องการมันไม่ใช่สิ่งที่เราเข้าใจ ใช่ไหมคะ การใช้อารมณ์คุยกันมันก็จะเกิดประเด็นเนาะ วิอาจารย์พูดอะไรเนี่ย จะมาขายน้ำส้มมาเนี่ย ไปใหญ่เลย ดราม่าหนักกว่าเดิม <laughs> ก็ไม่มีอะไรค่ะ ลองมาชิมน้ำส้มอาจารย์หน่อยสิ เบอร์โทรติดต่ออาจารย์ปลาเดลิเวอรี่นะคะ อาจารย์ปลาน้ำส้มคั้นสด 0846672002 ส่วนเบอร์ 02 จำไม่ได้ จำได้แต่เบอร์โทรศัพท์ตัวเองค่ะ 0846672002 โทรมาสั่งได้นะคะ มาชิมได้มาคุยกันค่ะ อาจารย์อยู่หน้าโรงงานคุยได้เลยถามได้เลยค่ะ เป็นกันเองบางทีอาจจะหน้าดูหน้าดุนิดนึง มันเป็นมาสค่ะ <laughs> มันเป็นบุคลิกของอาจารย์เองนิ่งๆค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ แค่เขินกับอายแค่นั้นเอง ยังไงติดต่อมาซื้อกับอาจารย์มาค้าขายกับอาจารย์นะคะ ทุกคนจะได้รวยๆไปกับอาจารย์นะคะผม พูดกันเล่นๆสนุกๆแค่นี้นะครับ อะไรไอ้หวาน